หนูได้เห็ดใหญ่เหรอคะ
Yeah.
เออ ดูสิ ใส่ด้วยกัน ใส่เอ้ยร่วมกันเลยลูก โอ้โห ดอกใหญ่จังเลย ใส่ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่ไง เห็ดเราพอได้อยู่นะคะ วันนี้กำลังเริ่ม พาลูกสาวมาเดินป่าใช่ไหมคะ เออ วันนี้อากาศดีดี แจ่มใสนู่น พี่คนไทยสองคน หาฝั่งนู้น นี่เห็นไหมรก แต่ก็พอได้นะคะ พอได้เก็บ พอได้แกง ไป เดินต่อค่ะ เดินมาหาเก็บเห็ดนี่ สวยจังเลย ดอกอวบๆเลยน่ะ ดูสิ อวบเหมือนคนเก็บเลยใช่ไหมคะหนูถือหน่อยสิ สวยไหมลูก กินไอ
Like me.
Like you เหรอ โอ้ย เก่งจังเลย เอามาให้คุณแม่ค่ะ เดี๋ยวมามีจะตัดก้นนะคะ
Yeah.
สวยไหมคะ
Yeah.
ตั้ง นี่เมื่อกี้เห็นดอกหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มาเจออีกดอกหนึ่งค่ะ ว้าว สวยจังเลย
Like me.
Like you, yes.
Like mommy.
หนูสวยเหรอคะ
Like mommy.
โอ้ like this, like mommy.
Yeah.
And this like you.
Yeah.
What this look like?
Me.
And you too.
Yeah.
อ๋อเก่งจังเลย มาจ้า มาปาดไปก้นเห็ดกัน ได้สามดอกก็โชว์จังเลยนะเนี่ย ดู นี่เห็ด
Yeah.
จ๊ะเอ๋ใช่แล้ว
ใช่
ตับเต่าสามดอกนี่กันพากันสื่นส้มอยู่นี่แหละเจ๊ใช่แล้ว ตับเต่า อวบอวบสามดอก ตับเต่าค่ะ ตับเต่าค่ะเว้ยชิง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 
เอาชิงไหมชิงไหม
เย่ได้เห็ดนาน
ใหญ่
สวยมาก แล้วก็เจออีกสองดอก นี่ลูก สามดอกอู้ยสวยจังเลยเนี่ยนี่เออเห็ดหน้าแร่
Mommy.
เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็นี่ เออ หนูเก็บเหรอคะ เอาออกก่อน เอานี่ออกก่อน เออ เดี๋ยวเราจะได้เห็นไงนี่ไงเออ หนูเก็บดิ เออ อันนี้ด้วยค่ะ ไป
That me. That me.
หนูได้มาให้คุณแม่ค่ะ ใส่ตะกร้าให้คุณแม่หน่อยสิมามีเห็นอีกแล้ว อ่ะลูกอ่ะ แล้วก็อีกอันหนึงนี่อยู่ตรงนี้ ไปเดินหาดูรอบๆอีก นี่โอ้สวยจังเลย ต้นนี้แถวนี้มีแต่เห็ดหน้าแร่นะจ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้ มันหนักลูกไม่ต้องหิ้วหรอก เจออีกแล้วนะจ๊ะเห็ดหน้าแหล่สวยมากเลย แล้วก็ตรงนี้ โอ้ยสวย
ดูสิเขาได้อะไร
เห็ดนั่นแหละ นี่
นี่เด้เดี๋ยวสิยังทานนี่
เห็ดนั่นแหละหลายอยู่นี่แหละมาก
บ่ดอกมันบ่อุดมสมบูรณ์อยู่นี่ดอกมันน้อยดอกต้นมันน้อยปูนเห็ดนาแลอยู่ข้างบนพุ่น
นี่มาดูนี่อู้นี่ดอกสองดอก
เห็ดนาแลอยู่นี่ดอกมันบ่สมบูรณ์ปานใดมันบ่ค่อยได้น้ำ
มาเบิ่งดูได้อันได้หลายปานไหน
อ้าวรีวิวรีวิว
อันนี้ของคุณแม่นะคุณแม่ดูนี่
เออ
โอ้โห
มาดูวิธีการ
เต็มตะกร้า
คุณยายโกนเก็บเห็ดครั้งแรกค่ะ
อันนี้คุณยายกล
มีแต่ดอกเทาๆ
แมนมีแต่เห็ดเผิงเพิ่นกินแต่เห็ดเผิงนะมาเบิ่งดูนี่ ไป ยายอันนี้เต็มตะกร้าก้อนหมูมีแต่เห็ดบ้าน <laughs> บ่ได้เห็ดตุ้มได้เห็ดบ้านเพ้อเวอร์เต็มตะกร้าก้อนหมูได้เหนียวงาม
อันนี้มาเบิ่งซื้อมาเป็นหมู่
เออ แมน อัน
แต่นี่เอาแต่ดวงเล็ก
พักผ่อนกันจะเข้า สิได้ขึ้นบกไปอีกนี่มองอะไรคะทิ้งค่ะลูกอันนั้นนะทิ้ง
บ่เก็บเป็นหมู่สิดอก
หนูกินแอปเปิลมันถือแกนมัน
ๆเออ
เบิ่งแน่อันนี้มันบ้านน่ะเห็ดอันหนาแหล่ข่อย เบิ่งแน่
เอ้ยเบิ่งต้นมันเอาจับต้นมันเบิ่งจับต้นมันเบิ่ง
ได้จ่ออุ้ยปลาละ
ต้นมันเป็นยังไงเอาต้นมันมา
มันเออ มัน
เอาแต่ต้นมันอุ้ยต้นมัน
งามอีหลีเพอเวอร์อยู่เนาะ
แน่นบ่
แน่นอยู่
อีหยังอยู่ข้างใน
เฮ็ดเห็ดเห็ด
นี่บริการนาเลียม
Yeah.
นี่มาดูเห็ด เราเจอเห็ดนะคะ อันนี้ มันโดนเตะโอ้เสียดาย นี่ดูนี่มีแต่ดอกสวยๆดอกนี้สวยมาก แล้วก็นี่ เจอแล้วดอกนี้ แล้วก็ตรงนี้ ดอกอวบมากเลยแล้วก็ดอกนี้ ในป่านู่นเห็นไหมเป็นบาน ดอกใหญ่มาก เห็ดตับเต่า แล้วก็ เห็นอีกดอกนึง ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ลูกยืนอยู่ตรงนี้ มามี่เห็นพอดีเลย โอ้ สวยจังเลยเนี่ย แล้วก็ โอ้ ดอกนี้ลูกเหยียบละ เสียดาย อ่ะ เดี๋ยวไป เห็ด สวยเนาะ เห็ด มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวไปชนมันลูก เดี๋ยวมามี่ตัดขากัน มากัน มาตัดขากันค่ะ ตัดขาเห็ดค่ะ
ตัดเห็ด
เอาขามันทิ้งไว้ ปีหน้ามาเก็บใหม่ ไปลูกไป สองคนแม่ลูกนะคะ พายเห็ดกลับแทบจะไม่ไหว ดู มามี่เจอเห็ดแล้วลูก ดูนี่ เห็ดใหญ่ เห็ดผึ้งเบ้อเริ่มเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้ น่าจะเฟลนะคะ เพราะว่าข้างล่างมันเหมือนจะโยกโยก โอ้ย เสียดายจังเลย ดอกมันแบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะ กวงตรงกลางด้วย โดนแมงกินนะ นี่ นี่ลูกสาว พากันแบกกลับบ้านไม่ไหวเนี่ย เจอเห็ดนะคะ นี่เห็ดผึ้งใหญ่ แล้วก็เห็ดหน้าแร่ ใช่ไหมคะ นี่ เออ สวยงาม ไม่มีที่จะใส่เลย ไม่มีที่จะใส่เลยนะลูกเนาะ สุดยอดเลย